I don't wanna be loved by you, be loved by you. I don't need to be hurt or rescued, not by you.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนี่ยมินก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆ เพราะว่าอยากจะมาแชร์ New Year Resolution ของตัวเองว่าตั้งใจจะทำอะไร ก็เลยมาเป็น Get Ready with Me โดยใช้การแต่งหน้าสี Pantone นะคะของปี สองพันสิบเก้า นั่นคือสีส้ม Living Coral หรือว่าสีส้มปะการังนั่นเอง นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่า เราจะมาเริ่มจากการทาสกินแคร์ก่อนเลย เก็บแถบบาร์โค้ดอันนี้ขึ้นไปนิดหนึ่งเรียบร้อย พอเดี๋ยวเราจะใช้สกินแคร์ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นของ Skinic First Treatment Essence นะจ๊ะ นางเป็นน้ำตบยีสต์ของเกาหลี เราได้มาจากวัตสันนะ เห็นแบบมันเซลล์อะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าเราเป็นคนที่บ้าไอตาที่บอกว่าได้รางวัลอะพอเห็นว่าเฮ้ยตัวนี้เคยได้รางวัลมาก่อน ก็จะเอาละตกหลุม เราจะเช็ดแบบวนรูขุมขนขึ้นไปแบบนี้นะ เจอมาว่าเหมือนเวลาที่เราอยากจะบำรุงผิวด้วยพวก essence อะไรอย่างเงี้ย ให้เช็ดทวนรูขุมขนขึ้นไปแบบนี้ มันจะได้แบบเข้าปื๊บเข้าปื๊บ แต่ถ้าอยากจะเช็ดทำความสะอาดให้เช็ดลงมันจะได้แบบออกมาเออ ตัวนี้มันจะแบบไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย <laughs> แต่ว่าพอเช็ดแล้วมันจะได้ความรู้สึกแบบสดชื่น แล้วก็ช่วยเคลียร์ผิวให้เราก่อนที่เราจะลงตัวอื่นๆนั่นเองนะคะ พัดนิดนึงให้นางแบบว่าแห้งๆไปกับผิวนะคะ ตัวถัดไปเนี่ยเดมี่จะใช้เป็น day cream ที่มีส่วนผสมของกันแดดด้วยนะ ตัวนี้เป็นของ Scar Care All in One Whitening Day Cream ช่วงนี้บ้าผลิตภัณฑ์ประมาณนี้มากๆนะ มีหลายตัวที่แบบเออเอามาใช้เป็น day cream ที่ใส่สารกันแดดมาค่อนข้างเยอะเลย จะเรียกว่าเป็นแบบครีมกันแดดยังได้เลยเพราะว่าเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเลยตัวเนี้ยเออเดี๋ยวเราจะมาทาครีมตัวนี้ลงไปกันนะคะ นี่เนื้อครีมเป็นสีส้มอ่อนๆ อันนี้คือแบบคุมโทนปะมีความคุมโทนว่าแบบคิดมาแล้วหลอกๆ ก็เดี๋ยวทาครีมลงไปเลย คือตอนแรกที่เราลองใช้ครีมตัวเนี้ยเมานะ เราแบบตกใจมากอะเพราะว่ามันมีความเป็นครีมจัดก็เลยกลัวว่าเฮ้ยทาลงไปแล้วมันจะ creamy มากกว่าวะแต่พอทาแล้วอะมันไม่ได้ creamy ขนาดนั้น มันซึมค่อนข้างง่ายเลยแล้วก็จะมีความรู้สึกผิวเย็นๆ แล้วก็ดูชุ่มชื้นขึ้น นางจะช่วยแบบกันแดดให้เรานะกันรังสี ยู เอ ยู วี นะ นอกจากเป็นกันแดดแล้วนะคะ ก็จะมีแบบสารบำรุงที่ช่วยให้แบบลดรอยกระจุดด่างดำช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส เออลดพวกริ้วรอยต่างๆ หลังจากที่ทาครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งนะ เป็น Lip Sleeping Mask แต่มาทาตอนกลางวันนี่แหละ เพราะว่าอยากให้ปากมันชุ่มชื้นมากๆนะ ช่วงนี้แบบปากแห้ง โอเค ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นเหมือน base ตัวนี้เป็นของ วี ดี วี ซี วี ดี วี ซี เป็นยี่ห้อของเกาหลีนะคะ พอลงไปอ่ะมันจะช่วยให้ผิวเหมือนมีประกายฉ่ำๆอะไรแบบนี้ โอเค ตัวถัดไปที่เราจะใช้นะคะ เป็น cushion ของจองแซมุน Essential Skin Noodle Cushion Light เดี๋ยวลง cushion ลงไปนะคะคือต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านั้นเราไม่เคยแบบไม่เคยตั้งเป้าหมายในปีถัดไปเลยว่าปีถัดไปเราอยากทำอะไรตั้ง goal ของตัวเองว่ายังไงอ่ะไม่เคยจริงๆ จนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ดอ่ะรู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยอ่ะเหมือนเป็นปีที่เราเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ แล้วก็เป็นปีที่เจอแบบเหมือนมรสุมชีวิตปะมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะช่วงนั้นมันเป็นช่วงเบญจเพสแล้วก็เครียดว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตต่อไปเราก็เริ่มมาทำ YouTube ด้วยก็เลยแบบไม่มั่นใจไม่มั่นใจในแนวทางคลิปของตัวเองที่ตัวเองกำลังจะทำว่าเนี่ยมันคือใช่เราปะวะเราควรทำอย่างนี้ปะวะอะไรเงี้ยเป็นปีที่เครียดมากแล้วช่วงแบบกลางๆปีอะอยู่ดีๆตรงเนี้ยก็เป็นแผลแบบแดงๆขึ้นมาเลยอะแล้วก็มีแบบมีเลือดอะไรเงี้ยซึมออกมาจากหน้าแกน่ากลัวปะมันน่ากลัวมากพอสิ้นปีอะปีนั้นเราก็คิดว่าเราอะอยากจะเหมือนแบบขอบคุณทุกอย่างให้มากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องร้ายเข้ามาเราก็จะพยายามขอบคุณให้ได้อะเพราะคิดว่าถ้าเรากล้าที่จะขอบคุณเรื่องร้ายได้อะมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนแบบเราก็จะสามารถผ่านไอ้เรื่องร้ายเหล่านั้นไปได้แล้วก็เหมือนแบบตระหนักถึงเรื่องดีๆในชีวิตให้มากขึ้นแล้วทีเนี้ยปีเนี้ยเราก็เห็นโพสต์ของปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเราอะได้โตขึ้นเยอะมากๆภายในเวลาแค่ปีเดียวอะสำหรับปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปีที่ค่อนข้างราบรื่นของเรานะทั้งเรื่องงานหรือว่าเรื่องต่างๆในชีวิตแต่ทีนี้เนี่ยพอเราแบบทำ YouTube เรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีจังหวะที่เรารู้สึกแบบท้อหรือแบบหมดไฟกับการทำ YouTube บ้างเหมือนกันจนมาช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเพิ่งรู้สึกว่าเราแบบมี passion อีกครั้งนึงกับการทำคลิปของตัวเองอ่ะก็เลยอยากมาเล่านะก็คือลง cushion เสร็จแล้วใช่ปะ cushion มันจะมีความแบบเป็นผิวแล้วสีดีมากเลยจะออกอมเหลืองแล้วก็ผ่องๆพอทา cushion เสร็จแล้วใช่ปะเดี๋ยวขอใช้ blush นะคะตัวนี้เป็น blush ของ Glossier Citrus นะลงไปก่อนนะก่อนที่เราจะมาเมาส์กันต่อเราจะลงไปแบบไม่ลงมาถึงหน้าแก้มนะจะลงแค่ช่วงเนี้ยเหมือนเป็นช่วง contour ก็นั่นแหละอย่างที่พูดมาว่าเหมือนการทำ YouTube มันก็จะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบบหมดไอเดียเราจริงๆมันไม่ได้หมดไอเดียหรอกมันแค่แบบเหมือนเราอาจจะเหนื่อยหรือว่าเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อไปเหมือนเราเขียนหนังสือเรื่องนึงอะตอนแรกอะเราจะมีไอเดียเยอะมากเลยในการที่จะเขียนหนังสือเล่มนั้นน่ะแต่พอเราเขียนไปสักระยะหนึ่งแล้วอะเราจะเริ่มหมดไอเดียกับเรื่องเรื่องที่เราคิดขึ้นมาตอนแรกอะเพราะฉะนั้นการที่จะเขียนหนังสือเล่มนึงให้จบอะมันยากกว่าการเริ่มเขียนแต่ว่าพอมาช่วงสิ้นปีอะเหมือนเราได้ลองทำหลายๆอย่างได้แชร์หลายๆอย่างที่เราชอบกับเพื่อนๆแล้วก็รู้สึกว่าเออเพื่อนๆก็ชอบในสิ่งที่เราทำเราก็รู้สึกว่าเออเริ่มมีไฟอีกครั้งหนึ่งในการที่จะทำคลิปอยากจะทำนู่นทำนี่มากขึ้นแล้วก็เลยตั้งใจว่าจะพยายามทุ่มกับการทำคลิปให้มากขึ้นแล้วก็ จะพยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้อะเดี๋ยวขอเซตแป้งไปด้วยนะระหว่างที่เราคุยกัน อันนี้มันเป็นแป้งของมาจอริก้ามาจอก้าเซตลงไปมันก็จะช่วยให้เหมือนผิว matte ขึ้น แต่ว่าไม่ได้แบบไปเปลี่ยนสีอะไรของ makeup เราอะพอเซตแป้งเสร็จแล้วใช่ปะเดี๋ยวมาเขียนคิ้วกัน มันเป็นอายไลเนอร์แต่เราเอามาเขียนคิ้วนะคะ เป็นของ Heroine Make Smooth Liquid Eyeliner เขียนแบบเติมหางเบาๆนะคะแต่เอาจริงๆ คือปีนี้เนี่ยมันก็มีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากเลย ถ้าใครที่แบบได้ดูคลิปของเราตั้งแต่ต้นปีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าเออมีการไปทำโครงหน้าที่เกาหลี พอกลับมาแล้วเนี่ย เอาจริงปะก็รู้สึกนะว่าตัวเองอะมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เหมือนพอเรามั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ย เราก็อยากจะทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ เป็นตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำอะไม่รู้เหมือนกันว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่เราคิดว่ามันก็แบบมีส่วนอะตัวเราอะต้องบอกว่าเราอะก็ทำ YouTube มาประมาณเกือบสองปีได้แล้วอะก็เริ่มมาจากการทำคลิปแบบ Review เครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าส่วนตัวพื้นฐานเป็นคนที่ชอบเครื่องสำอางชอบแต่งหน้า พอแบบเราทำคลิปนั้นออกไปปรากฏว่ากระแสตอบรับอะค่อนข้างดีมากเลย มันก็เลยกลายมาเป็นแบบคลิปถัดๆๆๆมาของเราเรื่อยๆ จนมาถึงแบบทุกวันนี้การที่แบบจะเริ่มต้นจริงๆ มันเริ่มมาจากอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่แบบเรารู้สึกแค่เอ้ยเราชอบเราก็อยากทำเราก็เลยทำแค่นั้นเองจริงนะแต่ทุกวันนี้ก็ยอมรับว่ายังไม่สามารถที่จะขจัดความเครียดในการที่แบบจะถ่ายคลิปแต่ละคลิปออกไปได้หมด เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่แบบชินหรือว่ามี nature ที่กล้าแสดงออกเท่าไหร่อะเพราะฉะนั้นช่องทางเนี้ยเหมือนเป็นช่องทางที่ เราได้แสดงตัวตนของเราให้แบบคนอื่นๆได้เห็น แล้วพอคนอื่นชอบอ่ะ มันก็ทำให้เราแบบอยากทำคลิปต่อ ได้คิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น Lily by Red Skin Maze Brow Mascara หัวเล็กจิ๋วแบบจิ๋วมากอะแล้วคือแบบเราชอบนะ มันชอนไชได้ดี แล้วก็สีไม่โดดค่อนข้างธรรมชาติเลย ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตา เดี๋ยวมิ้นจะใช้เป็น blush on ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ สี เอ็ม สิบสอง นี่จะเป็นสีแบบนี้ สีส้มอิดๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้กับแปรงหัวโตๆนะคะ มาปัดลงไปให้ทั่วเปลือกตาของเรา เหมือนลงเป็นสีพื้นลงไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยทับสีส้มลงไปอีกทีนึง คือที่บอกว่าจะแต่งหน้าตาม Pantone สองพันสิบเก้า อ่ะ มันก็ค่อนข้างแบบว่าเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยมาประยุกต์นะ ใช้เป็นแบบสีที่มีความแบบใกล้เคียงอะไรอย่างนี้มาแทนนะคะ จะใช้อันนี้เป็น blush on ของ Illamasqua เดี๋ยวจะใช้นิ้วนี่แหละค่ะ จิ้มขึ้นมาอย่างนี้นะ เอามาทาลงไปเลย ตรงบริเวณชั้นรอยพับของเปลือกตา
Every relation is a struggle these days. Try to keep 'em alive, but we throw 'em away. Oh, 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 love should be a joy.
แล้วก็อยากให้แบบสีส้มมันเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ก็เลยไปหยิบลิปสติก อันนี้เป็นลิปสติกสีแบบส้มที่แรงขึ้นมาหน่อยนะคะ เราจะใช้กับพู่กันก็ใช้ลงไปบริเวณปลายหางตาอีกหนึ่งรอบ
The moment you see him, you know what it feels like.
Yeah, but after
โอเค จากนั้นนะ เราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ เอามาแบบระบายช่วงตาล่างอะ
He the one. Could I find a better one? I think I could do better.
เราจะใช้อายไลเนอร์ดินสอเนี่ยกรีดลงไปบริเวณด้านใน inliner ของเราเนาะนิดนึง
But we throw 'em away. Oh, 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 love should be a joy.
โอเคเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยจ้า แต่เราว่าการแต่งตาสีส้มอะไรอย่างเงี้ย มันเข้ากับคอนแทคเลนส์สีเขียวได้แบบค่อนข้างดี ส่วนตัวคิดว่าจะไม่ติดขนตาและเราจะปัดมาสคาร่าให้มันหนาแล้วก็เด้งแทนนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้มาสคาร่านะคะของ L'Oreal ตัวนี้ อันนี้คือเด้งจริง
It's not okay. He doesn't feel okay.
โอเคแต่งตาเสร็จแล้วนะคะ ก็ผมหน้าม้าลงมาด้วยนะ ตอนนี้รู้สึกคือตัวเองหน้าแปลกมากอะตานี่แบบเห็นตั้งแต่หน้าปักซอยได้ ก็เดี๋ยวเราจะทาปากนะคะ โดยใช้สีนี้เป็นสีของ เอส ปัว เบอร์ อาร์ ดี สองศูนย์ห้า นะคะ มันจะเป็นแบบสีแดงอมส้มสดๆอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะใช้ contour นะคะ สีน้ำตาลเนี่ยมาเบรกสีตาแล้วก็สีปากของเรา มิ้นใช้กับแปรงหัวเล็กนี้นะ สามารถลง contour ได้แบบแน่นเลยนะ มันจะได้มาช่วยกันเบรกสีส้มที่อยู่บนเปลือกตา ก็ shading บริเวณจมูกด้วยนิดนึงนะนั่นแหละเป็นแบบ New Year Resolution ของเรานะคะ อยากจะตั้งใจทำคลิปให้มากขึ้น จริงจังกับการทำคลิปมากขึ้นนะ อยากจะทำคอนเทนต์ที่แบบหลากหลายมากขึ้น แล้วก็จะพยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานของการใช้ชีวิตต่างๆ ในเรื่องของแบบการจัดระบบระเบียบตัวเองอะ่ะ เออ เราแบบเป็นคนที่ชอบทำอะไรสเปะสปะมาก่อน พอเราพยายามที่จะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนอะไรเงี้ย มันต้องใช้ใช้พลังใจค่อนข้างมากในการที่จะเอาชนะใจตัวเองให้ได้อะรู้สึกอยากเติมลิปกลอสนิดนึงให้ปากมันดูอิ่มๆนะคะ จะใช้ลิปกลอสสีส้มอันนี้เป็นของเกอร์แลงเบอร์เก้าสี่ศูนย์ เอเสร็จแล้ว
Tell me about my potential. And if you were me, what you would do. You love the sound of your own voice. Is this conversation an interview?
ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบมี
Jump.
New Year Resolution มีเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็อยากจะมาแชร์กับเรา หรือว่าอยากจะมาแชร์ให้คนอื่นได้ฟังบ้างอะไรเงี้ย ก็สามารถมาพูดมาคุยคอมเมนต์ได้เลยนะ เราคิดว่าการที่แบบเราได้พูดออกมาอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นการเพิ่มพลังเพิ่ม power ให้สิ่งที่เราตั้งใจนะ ใครจะอยากจะลดความอ้วนให้ได้ เก็บเงินซื้อรถ จะเก็บเงินซื้อบ้านของตัวเอง จะเรียนให้ได้เกรดมากขึ้น จะกินแซลมอนให้ น้ำลายไหล จะกินแซลมอนให้ได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ อืมก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของเรานะ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณทุกๆวิว ทุกๆคนดูที่แบบเข้ามารู้จักกันเข้ามาดูกันนะคะ บ๊ายบาย
It's too late for words. I can hear your eyes roll backwards loud and clear. On this little earth, life's too short to waste it on somebody else's fear.